ต้องบอกว่า YeongDeok เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆทางตะวันออกของเกาหลีใต้ มันเป็นเมืองที่เงียบสงบคนไม่เยอะแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดให้ผู้คนที่ชอบในเรื่องเร้นลับเนี่ยไปเยี่ยมเยือนอยู่เสมอก็คือบ้านผีสิงแห่ง YeongDeok นี่แหละเรื่องราวของบ้านหลังนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ได้มาสร้างบ้านในบริเวณนี้ ซึ่งในขณะที่ก่อสร้างอยู่นั้นน่ะ ครอบครัวครอบครัวเนี้ย ก็ได้รับคำเตือนจากชาวบ้านในบริเวณนั้นเนี่ย พวกเขาต่างพากันเล่าให้ฟังถึงประวัติของพื้นที่แห่งเนี้ย ที่มีความสยดสยองและดูไม่ค่อยดีอยู่แต่ชายผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ไม่ได้สนใจ เนื่องจากเขาไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องผีวิญญาณพวกนี้
อืม
ก็ทำการสร้างบ้านต่อไป จนเสร็จในอีกไม่กี่เดือนต่อมาเป็นบ้านที่ปลูกบนเนินนะครับซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่เดือนต่อมาหลังจากครอบครัวนี้ย้ายเข้ามาอยู่ก็ประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกสาววัยรุ่นอีกสองคนนะครับ
อืม
ในช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ย พวกชาวบ้านก็พยายามแวะเวียนไปสอบถาม ว่าเจออะไรแปลกๆบ้างไหมอยู่กันปกติดีบ้างไหม ทั้งครอบครัวนี้ก็บอกไปว่าไม่มีอะไรอยู่กันได้ปกติดีแต่หลังจากนั้นไม่ถึงเดือนครับ ครอบครัวนี้ก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นมากมาย เช่นข้าวของที่ถูกเคลื่อนย้ายแบบไม่ทราบสาเหตุ
อืม
นะครับ เสียงที่เหมือนกับมีคนจำนวนมาก กำลังเดินอยู่รอบๆบ้าน รวมถึงมีเสียงพูดคุยหัวเราะ เหมือนกับเด็กเนี่ยเล่นกันอยู่ตลอดทั้งคืน
อืม
ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้ทำให้สมาชิกของครอบครัวนี้จิตตก และเริ่มที่ไม่อยากจะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ จนเริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันครับ แต่ด้วยความที่หัวหน้าครอบครัวผู้เป็นพ่อและสามีเนี่ย ก็ยังยืนยันที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปด้วยความที่เขาไม่เชื่อนะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์ก็เริ่มเลวร้ายลง คราวนี้ มันไม่ได้เกิดเพียงแค่เสียงหรือข้าวของที่ย้ายโดยไม่ทราบสาเหตุเท่านั้น แต่ลูกสาวทั้งสองคนของเขาเนี่ย ต้องผวาตื่นขึ้นมากลางดึก เนื่องจากทั้งคู่ถูก กระชากลงมาจากที่นอน
อืม
บางครั้งพวกเขาถูกสิ่งของ ขว้างปาใส่อย่างปริศนาไม่รู้ว่าใครปาเข้ามา ในบ้าน จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง คนเป็นพ่อตื่นมาและพบศพของภรรยาตัวเอง แขวนคอตายอยู่ที่ห้องใต้ดินในบ้าน
อืม